สวัสดีครับ เจ้าแป๊ะสามพรานนะครับผม วันนี้ก็ มาอวดนะฮะมาอวด <laughs> ส่งงานหนึ่งลำครับนะฮะเป็นงานศูนย์เนาะ ไม้ตัวนี้นะฮะท้ายตัวนี้ขึ้นไว้นานแล้วนะครับ เป็นท้ายไม้กระโดนนะฮะ ไม้กระโดน ส่วนรางเป็นราง มะค่าแต้เนาะ รางมะค่าแต้ รางศูนย์นะครับผม ลองเชือก ปีก50นะฮะตัวนี้ ชัก75ปีก50ทิ้งปลาย45เนาะ สวยๆเลยฮะปึ๊บ ตัวนี้ลูกค้าขอเป็นล็อกล่างนะฮะขอเป็นไกล็อกล่าง ครับใส่เซฟข้างให้นี่ เซฟข้างหล่อๆนะฮะ ตัวนี้ลายก็จะเป็นประมาณมือสอดนะฮะมือสอด มือสอดหลังบิดนะฮะเดี๋ยวดูอีกด้านหนึ่งเนาะ ด้านเมื่อกี้เป็นกับผีมันเนาะ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็นี่เลยครับไม้กระโดนแก่นนะครับ ผมต่อท้ายตัวนี้ผมปิดเป็นไม้ชิงชันให้นะฮะแล้วก็ ตรงนี้เป็นพยุงดำ ครับ ไม้มงคลทั้งหมดเลยนะฮะ ไม้กระโดนก็ เขาบอกว่ายิงก็โดนไม่ยิงก็โดนนะ <laughs> ลำนี้เป็นของน้องเต้ยนะฮะน้องเต้ย น้องเต้ยนะ วังน้ำขาว <laughs> เด็กแถวบ้านนะฮะเด็กแถวบ้าน จัดไปครับผม ลายหลังบิดก็จะประมาณนี้ครับ ลายนี้มันจะมีเป็นกำคอด้วยเนาะ กำคอหลังบิด นี่ฮะจะบิดมาอย่างนี้ แปลกๆนะฮะ ก็ นี่เลยกันลื่น <laughs> กันลื่นแบบบ้านๆนะฮะ โอเคครับผม นอกจาก งานศูนย์ลำนี้นะฮะก็ยังมี อีกสองลำ นี่พระเอกนะฮะเดี๋ยวขึ้นเก้าอี้โชว์ทีละตัว งานมือสอดนะครับผม เล็งรางฝังทองเหลืองนะครับ ลำนี้ชัก70นะครับผม ปีก roller ค้างคาวนอก45เซนเนาะ ยางที่ใส่ไปตอนนี้ผมใส่เป็นยางเสริมข้างให้นะฮะ ยางใน roller ก็จะมีให้อีกคู่หนึ่งนะครับอันนี้ น้าแกขอมานะฮะก็จัดไปให้นะครับ มาดูทั้งลำนะฮะ แกะลายใบเมเปิลนี่นะ แล้วก็มีหูกวินสายสะพายนะครับ โอเคแล้วก็อีกลำหนึ่ง อีกลำหนึ่ง ก็เป็นฝาแฝดกันนะฮะ ไม้ชิ้นเดียวกันนะครับผม มือสอดตัวเมื่อกี้จับสองข้างเนาะจับได้ทั้งซ้ายและขวานะครับกำคอตัวนี้ก็เช่นกันเนาะ สเต็ปเท่ากันทุกอย่างนะฮะ ชัก70นะครับร่องรางทองเหลืองเนาะ ฝั่งทองเหลือง ปีก45นะฮะ roller ในค้างคาวนอกเนาะ นะ เอามาคู่กันนะครับผมมือสอดลำหนึ่ง กำคออีกลำหนึ่งนะฮะ ไม้ตัวนี้ ตาค่อนข้างจะเยอะนะฮะ เดี๋ยวให้ดูตา <laughs> ตาไม้ตาหมานตาหมาน นี่ครับ นี่เลย ชัดเจนนะครับนู่น ฝั่งนี้คึบกงไกเท่ๆนะฮะ ก็เท่แล้ว <laughs> นี่ด้านหนึ่งติดกระพี้สวยๆเลยนะฮะ น้าแกขอมาก็พยายามหาให้เนาะ ดูลายไม้ธรรมชาตินะครับแล้วก็แกะกันลื่นตรงนี้ เป็นลายเถาวัลย์เนาะ กงไกงานมือนะครับผม ตัวหนึ่งก็ประมาณวันหนึ่งครับ <laughs> ทำทั้งวัน ติดหูกระวินสายสะพายเหมือนกันเนาะครับ เจ้าเดียวกัน ส่งงาน พี่อะไรนะ <laughs> จำไม่ได้แล้ว พี่ทองอินนะพี่ทองอินนะครับมีพายกระซิบบอกพี่ทองอินเนาะ นะครับไอ้ทองอิน นะครับก็พร้อมจัดส่งวันนี้แล้วนะครับผม พี่แกก็โอนยอดเต็มมาหมดแล้วนะฮะอันนี้ก็ เมื่อวานมันยังส่งไม่ได้เนาะเพราะว่ายังไม่แห้งดีเนาะ วันนี้ก็แห้งแล้วนะครับ ถ่ายส่งงานให้ดูกันเนาะทั้ง3ลำนะครับวันนี้ ชื่นชอบแบบไหนก็ลองทักทายมาคุยกันได้นะฮะ มีทั้งงานศูนย์แล้วก็งานเล็งราง นะครับผม นี่เลยกระบอกจับสวยๆนะฮะ ตัวนี้ ศูนย์หน้าหลังนี่เป็นของช่างวสันต์นะฮะของช่างวสันต์ นี่เลยงานเนียนๆนะครับ โอเคครับผม สนใจตัวไหนก็ทักทายมาคุยกันได้นะครับ เบอร์ช่างก็ 0611977175 นะครับ เป็น ID Line ด้วยทักมาได้ นะครับลำนี้เป็น พี่ทองอินเพื่อนแก ให้สลักชื่อด้วยนะฮะนี่เลย นี่รู้กันนะครับ โอเค ทุกลำนะฮะจะมีโลโก้เนาะ โลโก้ช่างแป๊ะก็จะเป็นตัว P หางปลายลูกดอกเนี่ยนะฮะ ช้าบ้างอะไรบ้างก็ไม่ว่ากันเนาะ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมส่งงาน โอเคครับผมไปแล้ว สวัสดีครับ